สวัสดีครับอยู่กันกับเกม teamfight Tactics นะฮะอ่ะวันเสาร์นี้ฮะก็เหมือนเดิมนะครับ live stream กันหนึ่งทุ่มนะครับใครว่างอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามานะฮะกติกาก็คงเดิมเหมือนในไลฟ์ที่แล้วนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยไปดูไลฟ์ฮะเวลาไลฟ์ทีก็อยากจะบอกว่าไม่ค่อยชนะหรอกนะฮะ <laughs> เรามาเล่นกันสนุกสนุกมากกว่านะฮะดูกันด้วยความสนุกแล้วก็เล่นร่วมกันกับผู้เล่นในช่องนะฮะ อ่ะตัวออกมาเป็นเอทอกอีกสองตัวนะครับแล้วก็ผมหยิบป๊อปปี้มานะฮะได้มาเป็นผ้าคลุมกับน้ำตาที่ได้มาเมื่อกี้นี้ ลูกสีขาวครับออกมาอีกสามตัวฮะได้มาเป็นซิกนะฮะอ่ะขายเอาอูเดียมานะฮะคาริซ่านี่จริงๆมือไวไปหน่อย <laughs> มันเป็นกองทหารนะฮะคู่กับเอทรอกได้นะแต่ก็ขายไปแล้วช่างมันอ่ะป๊อปปี้มาฮะเกือบเกือบจะสองดาวแล้วฮะรออยู่สามตัวเลยเนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยวหยิบมาเป็นเครดก็แล้วกันนะครับไปทางเจ้านรกนะรอบนี้ก็เอาซิกลงไปก่อน และไอเทมในรอบนี้ครับได้มาเป็นคาถาพร้อมกับลูกสีขาวมีแต่เงินฮะดึงตัวกันเลยจังหวะนี้ได้มาครบสามตัวพอดีฮะแล้วป๊อปปี้ขึ้นเป็นสองดาวลีโอน่ารอคิวต่อไปครับเดี๋ยวทำประสานอัศวินสักขั้นหนึ่งก่อนนะฮะมาลด damage แล้วก็เครดไมตัวหนึ่งวลาดไมตัวโอ้โห Syndra ก็มาว่าอูเดียไม่เล่นกันแล้วกันฮะปะทะต้องการเงินมาดึง Syndra ฮะแล้วก็มันครบบรรเทาด้วยนะฮะ แต่ยังไม่ได้เอาผสานบรรเทาลงไปนะครับรอบนี้ฮะเจอกับอัศวินนะฮะอัศวินสองตัวมีหัวคืนตัวหนึ่งนะโดยมีเทรสฮะเป็นตัวเชื่อมฮะแล้วก็เทรสดึงซิกไปตรงกลางนะฮะดูจากตัวแล้วฮะเรามีสองดาวสองตัวนะแล้วก็เจ้านรกตายเกิดได้ครับค่อนข้างได้เปรียบมากกว่าตัดไปเลยแล้วกันนะฮะชนะไป ไอเทมครับผ้าคลุมมีแล้วนะฮะเดี๋ยวเอามาเป็นธนูก็แล้วกันและลีโอน่าฮะสองดาวโอเค เดี๋ยวเลเวลต่อไปครับน่าจะบรรเทาได้นะฮะลีโอน่าสองดาวแล้วก็อาจจะเนี่ยฮะบรรเทาอัศวินเน้นๆถึกไปแล้วเดี๋ยวอาจจะทำตัวแบกเป็น Syndra นะฮะ skill ทีก็ค่อนข้างแรงอยู่ถ้าปั้นดีๆนะ รอบนี้ครับเจอกับกองทหารนะฮะมีเอท็อกสองดาวและก็คาริสตาสองดาวลองดูฮะว่าจะยืนไหวหรือไม่ครับเอท็อกตอนนี้โดนลุมอยู่นะฮะมีซิกของเราตีฟรีอยู่เอท็อกน่าจะแทงไม่ไหวแล้วแล้วก็ดันไปถึงตัวด้านหลังได้แล้วนะฮะไม่มีตัวแทงแล้วครับไปตีตัว damage แล้วแบบนี้ฮะน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ฮะ โอเคครับลงตัวที่สี่ได้แล้วฮะเดี๋ยวเราไปทำผสานบรรเทาเลยก็แล้วกันนะฮะดูเหมือนว่าเจ้านรกเนี่ยมาแต่ป๊อปปี้นะซิกไม่มาเคล็ดไม่มาก็ไปบรรเทาเลยแล้วเดี๋ยวเน้นๆ Syndra ก็ได้นะฮะ กองทงกองทหารว่าจะไม่ไปแล้วตอนนี้ก็มีนาวติลุสมาอีกตัวหนึ่งนะฮะเอามาแทนป๊อปปี้ก็ได้นะดีกว่าฮะมี stun หน่อยและในรอบนี้ครับก็เจอกับนักสู้ฮะมีผสานกองทหารอยู่ขั้นหนึ่งนะถ้ารอบนี้ชนะก็ยังพอได้เงินมาบาทหนึ่งนะครับครบสิบบาทเก็บดอกเบี้ยได้บาทหนึ่งพอดีฮะตอนนี้ฮะ Syndra จับเซตโยนไปนะฮะได้ damage ดีอยู่และในรอบนี้ก็ชนะไปฮะ ได้เลือกเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับ ผมว่าผมจะเน้นเน้นทาง Syndra นะฮะตอนนี้มีคาถาอยู่ก็อาจจะขาดถุงมือเอามาทำเป็น Jewel Gauntlet นะฮะไม่งั้นก็ดาบนะทำเป็นโชจินได้ครับคู่กับน้ำตาที่บ้านอ่ะดาบหายไปหมดแล้วฮะตอนนี้เหลือถุงมือครับมีคนหยิบหรือไม่นะแล้ววนไปแถวบนด้วยครับน่าจะไม่รอดนะฮะเอาไม่เอาไว้เขาไม่เอาเขาเอาเป็นเข็มขัดนะฮะแสดงว่าน่าจะมีเป็นโมเรโลนิคอนนะฮะไม่งั้นก็จะมีนูนูฮะเอามาเป็นเข็มขัดที่หยิบมาคุ้มหน่อย อ่ะเคลียร์ตัวกันครับตอนนี้น่าจะเก็บเงินได้สักยี่สิบฮะเจ้านรกเหมือนว่าจะไม่ได้ไปแล้วมาดูทีมคร่าวๆวันนี้ครับมีบรรเทาหรือไม่ฮะดูแล้วไม่มีนะมีแต่อัศวินนะฮะส่วนเจ้านรกฮะมีสองดาวตัวเดียวนะครับผมว่าผมไม่ปั้นดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปทางอัศวินโดยใช้นาวติลุสนะฮะและเจ้านรกเนี่ย เคลียร์ไปให้หมด อ่ะผมว่าผมจะใส่ item เลยแล้วกันนะฮะเป็น Jewel Gauntlet นะครับ skill ทีจะมีโอกาสที่จะติด critical ได้นะครับที่เหลือก็หาวิธีทำให้ mana ของ Syndra เนี่ยเด้งเร็วขึ้นนะฮะ skill จะได้ออกถี่ขึ้นครับรอบนี้ฮะเจอกับโอลาฟสองดาวฮะฝั่งเราก็ damage เหมือนว่าจะไม่ถึงฮะโอลาฟตีดูดเลือดได้ฮะฝั่งเรา damage มันค่อนข้างช้าเลย Syndra mana เด้งไม่ทันเลยครับแพ้ไปฮะ มาเป็นลีโอน่าฮะอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีเทรสครับเป็นภาษาอัศวินนะฮะหยิบมาไว้ก่อนฮะเผื่อได้ไปขั้นสองแต่ถ้าเล่น Syndra ฮะไปบรรเทาก็ดีนะบรรเทามันบวก damage เวทนะครับหรือไม่ก็ไปร่างทรงฮะมาเร่ง mana เก็บเก็บไว้ก่อนฮะยังไม่คิดก็แล้วกันครับรอบนี้ฮะเจอกับเจ้านรกครับมีเป็นทหารม้า item ก็ใส่มาสองชิ้นแล้วฮะ item ป้องกันทั้งสองชิ้นเลยสองดาวก็มีด้วยกันสองตัวครับเป็นลูลูกับซิกนะฮะและก็มาแล้วฮะ skill ของเคนเนนครับโดนไปนิดหน่อยฝั่งเรา damage ก็ยังไม่ถึงเหมือนเดิมฮะ mana ของ Syndra นี่ช้าจริงๆแพ้ไปฮะ ต้องหาดาบอีกสักอันหนึ่งครับไม่งั้นก็น้ำตานะฮะทำเป็นบูบัฟไม่ก็โชจินนะตอนนี้ฮะก็ได้ริโอน่ามาอีกตัวหนึ่งนะหรือผมว่าผมอาจจะทำเป็น Statikk Shiv นี่ก็ได้นะครับมาเป็นตัว support ฮะลดต้านเวทศัตรูได้นะครับมันก็ช่วยให้ตีเร็วขึ้นด้วยนิดนึงนะ ดูก่อนฮะว่า item จะออกมาเป็นอะไรครับยังไม่ทำนะครับรอบนี้ครับก็ได้มาเป็นลูกน้ำเงินโอ้โห ธนูอีกแล้วสงสัยได้ Statikk Shiv แน่นอนเลยวะ ชิ้นที่สองครับก็มาเป็นตัวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขายเอาดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มในช่วงเวลหกนะฮะอ้าว ให้มันได้อย่างนี้ดิฮะธนูเต็มไปหมดเลยและเราจะเน้นเวทครับเน้นเวทแล้วมีธนู <laughs> จัดไป Statikk Shiv ไปเลยและตอนนี้เงินก็ห้าสิบสามแล้วนะครับผมว่าผมไม่สุ่มละเดี๋ยวผมไปสุ่มนู่นฮะช่วงเวลหกหา Syndra ให้สองดาวสามดาวครับรอบนี้ครับก็ Syndra ไปสองตัวแล้วกันนะฮะ ชนะรอบนี้ก็นี่แหละครับห้าสิบพอดีฮะได้ดอกเบี้ยห้าบาทครับรอบนี้ครับเจอกับอัศวินนะฮะมีเป็นกองทหารอยู่ขั้นหนึ่งฮะ Syndra ของเราโยนไปหนึ่งและ Syndra อีกตัวนึงก็โยนไปอีกหนึ่งเทสฝั่งเขาดึง Syndra ตัวทางขวามาฮะตัวที่มีไอเทมครับแต่ยังฆ่าไม่ได้ฮะ mana เต็มแล้วฮะตอนนี้โยนไปอ้าวทำไมไม่โยน แปลกใจทำไมไม่โยนอ่ะมี Syndra อีกตัวนึงโยนให้ฮะเรียบร้อยโอเคชนะได้อยู่ฮะได้ดอกเบี้ยห้าบาท โอ้โหลีโอน่าฮะขาดอีกสองตัวครับจะขึ้นสามดาวนะแต่ไม่มีไอเทมให้นะครับผมว่าปล่อยไปดีกว่าคงไม่เอาขึ้นสามดาวนะฮะดูจากไอเทมแล้วมันมีแต่ของตีทั้งนั้นเลยตีกายภาพอ่ะมีพักคุมอันเดียวครับให้ลีโอน่าก็คงไม่เอาฮะไปเวลหกเลยดีกว่าฮะรีบๆสุ่มก่อนที่คนอื่นจะสุ่มเจอ <laughs> อ่ะ Syndra มาอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นสองดาวและ Syndra ของเราเอทอกฮะสองดาวเหมือนกันนะฮะรอบนี้ Syndra สองตัวเหมือนเดิมแล้วก็มีวาลัสฮะวาลัสผมว่ามาช้าแบบนี้ไม่ปั้นแล้วฮะอาจจะหยิบมาทำแค่บรรเทาเท่านั้นเองนะครับไปสุ่มกันต่อฮะลักครับมาอีกตัวหนึ่งนะฮะรอบนี้ก็เหมือนว่าจะเจอกับทีมอัศวินนะมีเป็นหวนคืนครับ Syndra ของเราโดนลากไปหนึ่งตัวฮะและก็สุ่มเล่นครับเจอเป็นไอเวนฮะไอเวนมาทำร่างทรงดีกว่าตอนนี้ขาดมานาร่างทรงมาก็ดีส่วนในรอบนี้ครับก็เก็บชนะไปได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไอเวนลงไปนะครับทำภาษาร่างทรงนะแต่เดี๋ยวดูก่อนฮะแทนใครดีครับลักก็อยากลงไปฮะสร้างเกราะป้องกันอัศวินเหมือนว่าไม่ต้องเล่นก็ได้มั้งผมไม่เล่นอัศวินก็แล้วกันนะฮะขายทิ้งไปทำแค่บรรเทาคู่กับร่างทรงแล้วกันนะวันนี้ซึ่งตอนนี้ครับก็ไปสี่บรรเทาไปก่อนนะฮะลีโอน่าสองดาวสองตัวยังไม่ทำหกบรรเทานะซึ่งจริงๆก็ทำได้ฮะเราเวลหกแล้วแต่มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ อ่ะได้มา Syndra อีกตัวนึงครับขาดอีกสี่ตัวฮะจะสามดาวฮะวันนี้เราจะเน้นทาง Syndra ครับรอบนี้ฮะเจอกับเกลียดชังครับอ้าว Syndra มาอีกตัวหนึ่งฮะขาดอีกสามตัวเดี๋ยวไปกันต่อเลยดีกว่าฮะเจอเป็น Syndra อีกสองตัวครับโอ้โหสุดยอดวันนี้ Syndra ของเรามาที่ถี่และก็มีลักมาอีกตัวครับส่วนในสนามฮะก็ไม่ติดปัญหาอะไรฮะ Syndra โยนทีน่าจะได้ damage แรงอยู่นะครับชนะไป อ่ะไอเทมครับเหลือแต่ไอเทมที่แบบว่าเร่งๆ mana นะฮะตอนนี้น้ำตาเราไม่มีแล้วและก็ไม่มีด้วย <laughs> เอ้ยต้องหาแค่ไอเทมเร่ง mana หรือไม่ผมว่าผมจะเอาไอเวนดีกว่าไหมไอเวนตอนนี้มาอีกตัวหนึ่งครับจะได้ขึ้นสองดาวง่ายๆฮะจัดไปฮะมาเป็นเสื้อเกราะด้วยเสื้อเกราะไอเวนก็ทำให้ไอเวนตายยากขึ้นนะฮะซึ่งก็เอาไปคู่กับน้ำตาได้เหมือนกันนะทำเป็น Frozen Heart ครับวันนี้ว่าจะเล่นร่างทรงให้สี่ไปเลย ไหนๆไอเทมเร่ง mana มันไม่มีฮะก็เร่งเองก็ได้ฮะเร่งโดยใช้ภาษาเนี่ย <laughs> อ่ะเสื้อเกราะของไอเวิร์นฮะทำอะไรไม่ค่อยได้ครับอย่างดีผมว่าเอาไปทำเป็น Frozen Heart น่าจะดีสุดนะฮะแล้วก็วางหน้าๆหน่อยตอนนี้ฮะได้คาม่ามาอีกตัวนะฮะตัวร่างทรงที่มี damage ค่อนข้างดีเท่านี้ก็เหลือแค่ทีโม่ฮะร่างทรงตัวสุดท้ายที่เจ็บหน่อยครับและก็มาแล้วฮะ Syndra สามดาวโอเคลงแต่เวลแล้วฮะจังหวะนี้ก็เดี๋ยวไปทำร่างทรงให้สี่เลยแล้วก็บรรเทาหก รอบนี้ครับเจอกับเจ้านรกครับมีเป็นทหารม้าไอเทมนี่เปไปให้เฮคาริมหมดเลยฮะแต่เฮคาริมเพิ่งจะหนึ่งดาวนะฮะน่าจะแย่งตัวกันกับทีมหวนคืนนะมีหวนคืนอยู่เป็นอัศวินนะและในรอบนี้ครับ Syndra ของเราฮะได้ตีฟรีอยู่แต่ mana มันก็เหมือนเดิมนะครับต้องหาไอเทมเร่ง mana อีกสักอันหนึ่งฮะให้กับ Syndra ซึ่งร่างทรงก็มาช่วยเร่ง mana ให้กับทั้งทีมได้เหมือนกันนะฮะแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะมากมายและในตอนนี้ mana เต็มอีกครั้งหนึ่งครับโยนเฮคาริมไปด้านหลังนะฮะโอ้โหค่อนข้างแรงเลยนะฮะถ้าได้ยืนฟรีตีฟรีนี่คือสบายและ Syndra และในรอบนี้ก็ชนะไปฮะ โอเคครับไอเทมฮะมีเป็น Hand of Justice กับ Death Cap นะครับที่น่าจะให้ Syndra นะซึ่งผมว่า Hand of Justice นี่ก็ไม่เลวฮะได้ดูดเลือดได้ mana เริ่มต้นด้วยส่วน Death Cap ฮะมันได้แบบแรงๆเลยอะแรงแรงจัดๆเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอามาเป็นนี่ดีกว่า Hand of Justice นะครับได้ mana เริ่มต้นฮะและโอ้โหลีโอน่า ถ้ามันจะสามมันก็สามเองนะฮะไม่ต้องสุ่มหามันก็สามอ่ะ <laughs> เอ่อ Hand of Justice นะฮะเสียดายจังเลยผมว่าจะปั้นตัวแบกตัวที่สองเป็นคาม่าดีกว่าซึ่งคาม่าฮะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง mana ครับใส่ Hand of Justice ไปน่าจะคุ้มอยู่ได้ดูดเลือดเร็วได้ความแรงหน่อยเดี๋ยวไว้ค่อยหาไอเทมใหม่ให้กับ Syndra กันแล้วกันฮะเน้นๆเร่ง mana ฮะถ้าไม่เจอก็นู่นครับท้ายๆเกมไปหาไอเทมใหญ่ฮะรอบนี้ครับเจอกับ Assassin มีทวงแค้นอยู่ขั้นหนึ่งฮะ Fiddlestick Syndra มาถึงก็โยนแตกไป สองสาม ตัวเลยนะฮะค่อนข้างแรงเลยตอนนี้เหลือแค่น็อกเทิร์นตัวสุดท้ายครับจับโยนไปเรียบร้อยฮะชนะไป ครับคาม่าไอเทมชิ้นเดียวก็ก็โหดแล้ว <laughs> damage นี่รองลงมาจาก Syndra เลยฮะแค่ใส่ไอเทมชิ้นเดียวเท่านั้นเอง เราอาจจะเปลี่ยนไปปั้นคาม่าแทนแล้วฮะตอนนี้ Syndra อาจจะปล่อยไว้แค่นี้ฮะไอเทมสองชิ้นนี้ก็โอเคละอาจจะไม่ต้องเป็นตัวแบกยันท้ายเกมก็ได้นะเอาตัวแบกตัวอื่นมาดีกว่าฮะตัวแพงๆอย่างคาม่าฮะ skill น่าจะโดนหลายตัวมากกว่าหรือไม่ก็ทีโม่ฮะไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ <laughs> มาลองดูไอเทมครับโอ้ได้มาเป็นตัวไข่ทิ้งครับและอีกตัวนึงเดินช้าเหลือเกินไม่เข้าด้วยไอเทมเอาเด้งมา <laughs> โอ้โหผ้าคลุมอีกแล้วผ้าคลุมอะไรกันเยอะแยะเนี่ยผ้าคลุมนะครับก็ทำเป็นถ้วยม่วงได้นะฮะหาน้ำตามาทำให้เพิ่ม damage เวทได้นะหรือไม่ก็ Dragon Claw กับผสานบรรเทานะฮะถ้ามีตาหลิวลูนาเฮเคนน่าจะไม่ได้ใช้ฮะวันนี้ไม่ได้เล่นตัวตีเท่าไหร่ วันนี้ไอเทมก็เหมือนเดิมฮะไม่ค่อยตรงสายเหมือนเดิม <laughs> เล่นเวทก็มีแต่ไอเทมอะไรไม่รู้รอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณฮะเป็นรุ่งอรุณที่มีเทชนาครับสามดาวฮะแต่ไม่มีพลปืนใหญ่นะครับประสานเจ้านรกก็ไม่มีฮะก็เลยยิงช้าหน่อยซึ่งไอเทมก็จัดมาเต็มเลยครับและแนวหน้าฮะอย่างกากัสนี่ก็โคตรถึกเลยโอ้โห Syndra โยนไปทางซ้ายแตกกันไปฮะแลกกันไป damage ตอนนี้เราไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็มีแค่ลักฮะซึ่งไม่น่าจะพอฮะกากัสนี่ใส่เป็นกันเวทด้วยฮะ Dragon Claw แบบแสงแพ้ไปฮะ มาแล้วครับน้ำตาน้ำตาหรือว่าคาถาคาถาไปทำไมไปทำได้ก็ Ionic Spark ครับลดต้านเวทนะฮะเอาน้ำตาดีกว่ามั้งเอาแบบแรงๆไปเลย ซึ่งก็มีสองทางนะจะใส่ให้ลักหรือว่าจะใส่ให้ Syndra ฮะแต่ถ้าใส่ให้ลักเนี่ยลักมันต้องยืนตรงกลางฮะเพื่อที่จะได้ buff เพื่อนข้างๆนะครับก็เลยตัดสินใจให้ใส่ให้ Syndra ดีกว่านะฮะจะได้วางตัวง่ายๆด้วยซึ่งก็น่าเสียดายหน่อยฮะตรงที่ว่าเราเอา Jewel Gauntlet ครับให้กับ Syndra ไปนะฮะถ้าเอามาให้คาม่าอาจจะดีกว่าฮะได้ damage แรงกว่าให้ Syndra เป็นตัว support แทน ไม่เป็นไรฮะไปหาไอเทมเอาข้างหน้าฮะไอเทมข้างหน้าก็ยังมีไอเทมใหญ่ๆอยู่รอบนี้ครับก็เจอกับเกลียดชังฮะ Syndra จับโยนไปทางขวามือฮะแตกไปหนึ่งต่อด้วยคาม่าฮะไปเก็บงานครับหายไปหมดแล้วฮะตัวที่ใกล้จะตายเมื่อกี้ฮะแตกไปหมดแล้วฮะไซออนออกมาตอนนี้ครับก็โดนเก็บไปฮะเหลือแค่ลูเซียนตัวสุดท้ายฮะชนะไป โอเคครับมีเป็นลักฮะขึ้นเป็นสองดาวนะฮะแล้วก็เคลียร์ตัวฮะเก็บเงินได้ห้าสิบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงเลเวลรัวๆฮะหาทีโม่ครับเป็นร่างทรงตัวสุดท้ายนะ วันนี้ตั้งใจเลยครับว่าจะเล่นร่างทรงแบบสี่เลยแล้วก็บรรเทาหกนะเพื่อให้ Syndra เนี่ยได้ mana ขึ้นมาเร็วๆนะครับแล้วก็มีตัวแบกตัวหนึ่งเป็นคาม่านะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับเจ้านรกครับด้านหลังมีเป็นซิกครับขึ้นเป็นสามดาวแล้วเจ้านรกทีมนี้มาคู่กับทหารม้าฮะมีเฮคาริมมีเป็นเซจูนี่ฮะซึ่งเซจูนี่ตอนนี้ใส่เป็นวอร์ม็อกครับแบบแสงเลย เอช พี อย่างเยอะและเหมือนว่าเซจูนี่เนี่ยจะสามดาวครับขาดอีกแค่ตัวเดียวฮะส่วนในตอนนี้ครับ Syndra ของเรายังยืนได้อยู่ฮะคาม่าก็ดูดเลือดได้นะแต่ไม่ไหวฮะโดน skill ไปทีเดียวแตกเลย Syndra ฮะต้องมาเก็บงานครับชนะไป เข้าสู่รอบเลือกตัวเลือกไอเทมนะครับที่หนึ่งเลยนะฮะไม่น่าจะมีโอกาสได้เลือกอะไรเลย ของที่เหลือตอนนี้ก็จะมีเป็นคาถานะครับเหมือนว่าจะเข้ากับทีมของเรามากที่สุดนะฮะเพราะว่าบ้านมีผ้าคลุมอยู่เอามาทำเป็น Ironic Spark นะฮะลดต้านเวทศัตรูที่อยู่แนวหน้าซึ่งเดี๋ยวเอาให้ลิโอน่าที่ยืนได้นานสุดนะครับ ทำให้ตัวด้านหลังอย่าง Syndra อย่างคาม่าฮะ skill น่าจะแรงขึ้นไปอีกครับอ่ะจัดเลยฮะให้ลิโอน่าน่าจะคุ้มสุดครับตอนนี้ไม่มีใครที่ยืนได้นานกว่าเธอละ <laughs> และก็เรามีเสื้อเกราะอยู่อันหนึ่งฮะอยู่ที่ไอเวนนะครับเสื้อเกราะนี้ก็เปลี่ยนเป็นไททันก็ได้นะฮะเพื่อให้ลิโอน่าฮะยืนได้นานมากขึ้นไปอีกทำ debuff ให้ตัวแนวหลังฮะตีได้แรงขึ้นไปอีก อ่ะจัดไปฮะไททันครับ แล้วก็เหลือไอเทมชิ้นสุดท้ายฮะเป็นธนู เผื่อว่าตะหลิวมาก็เดี๋ยวทำเป็นเจ้านรกครับ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับ assassin ฮะมาถึงก็จับโยนไปฮะส่วนคาม่าของเราครับแตกไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอยู่นอกสุดเลย ซึ่งในตอนนี้ครับ Syndra จะไม่ไหวแล้วฮะใกล้จะตายแล้วครับแต่ก็ยังไม่ตายและในรอบนี้ก็ชนะไปฮะ ลงเวลกันยาวๆครับรอหาทีโม่ <laughs> กับบรรเทาอีกตัวหนึ่งครับตอนนี้ไปหกไม่ได้แล้วก็มาฮะเร็วเป็นบรรเทาตัวที่ห้าฮะแล้วก็ใส่วาลัสเข้าไปเป็นตัวที่หกนะครับ รอบนี้ครับเจอกับเกียรติชังฮะฝั่งเขาก็ใช้เป็นเวลคอร์ดฮะส่งไดอาน่ามาไดอาน่าโดนจับโยนไปฮะแตกไปเลยสำหรับเวลคอร์ดและไดอาน่าฮะกลับกลายเป็น stun ตัวแนวหน้าแทนนะฮะแนวหลังของเรายังฟรีอยู่ในรอบนี้ชนะไปครับ โอเคครับรอบนี้ฮะเดี๋ยวว่ารอดูไอเทมครับว่าจะเป็นอะไรเนี่ยฮะเหลือแค่ธนูอันเดียวถ้าได้น้ำตามาก็ได้ Statikk Shiv ใหม่อันหนึ่งอะ <laughs> น่าจะจบแล้วครับลูกขาวอย่างนี้ฮะออกมาเป็นตัวครับและที่เหลือก็ไม่มีไอเทมครับ แห้งฮะไปรอลุ้นไอเทมใหญ่ๆกันในวงล้อก็แล้วกันนะฮะ ตอนนี้ยัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่นะสำหรับตัวห้าบาทหกบาทนะครับผมไปเวลแปดเลยแล้วกันนะฮะอยากได้ทีโม่เร็วๆฮะร่างทรงจะได้มาเต็มๆครับและเวลคอตมาฮะเอาไปแทนนี่แล้วกันนะฮะวาลัสครับวาลัสน่าจะไม่ได้ใช้ฮะวันนี้ไม่ขึ้นสองดาวด้วย แล้วก็เจอเป็นเกวนฮะลี้ลับเอามาใช้แก้ขัดไปก่อนนะฮะไหนๆวันนี้เน้นเวทครับเกวนก็น่าจะเก่งอยู่เหมือนกันนะ รอบนี้ครับเจอกับทีมหวนคืนฮะมีเป็นอัศวินอยู่ขั้นหนึ่งนะฮะสามดาวสองตัวและก็เนี่ยแหละครับ Syndra มาถึงจับโยนแตกไปสองตัวเลยตัวแบกเขาหมดแล้วนะฮะเหลือแต่ตัว support ตัวแท้งแล้วนะฮะเวลคอร์ดตอนนี้ก็ยิงแสงไปครับทำ damage ได้ไม่เท่าไหร่ไม่มีไอเทมให้ฮะ mana ก็เก็บช้าหน่อยนะครับสำหรับเวลคอร์ด ตาสัญลักษณ์มาครับมีเป็นเกาะเหล็กดีกว่านะฮะน่าจะคุ้มสุดนะครับและทีโม่ก็มาเลยครับโอเค ดึงฮะจังหวะนี้ต้องดึงนะครับถ้าจะเล่นร่างทรงให้ฟูผมจัดเลยแล้วกันนะฮะ สัญลักษณ์ก่อนเลยครับผมเอาให้ลิวน่าไปก็แล้วกันนะได้เลือดมานิดหน่อยครับส่วนทีโม่ฮะเอาไปแทนคาม่านะครับแล้วก็ว่าจะเอาเนี่ยแหละฮะของเทพให้ทีโม่ไปเลยจากตอนแรกจะปั้นคาม่าฮะตอนนี้ปั้นทีโม่แทนดีกว่า <laughs> damage แบบว่าน่าจะรุนแรงกว่าและได้ Hand of Justice มาด้วยฮะถ้าได้ยืนเป็นตัวสุดท้ายก็ค่อนข้างที่จะโหดน่าดูฮะทีโม่ครับรอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณฮะมีเป็นทริทนาสามดาวและตอนนี้มีเป็นปืนใหญ่แล้วฮะหาลูเซียนเจอแล้วซึ่งแนวหน้าเขาแบบว่าหนามากครับกากัสสามดาวฮะใส่เป็นไอเทม Dragon Claw แบบแสงด้วยฮะเวทยิงไม่เข้าแน่นอนนะฮะทริทนาโดดมาฮะแล้วก็โดน Syndra จับโยนไปฮะเกือบตายแต่ไม่ตายเวลคอตยิงแสงไปครับก็ช่วยเก็บกวาดไปได้นิดหน่อยและดูกากัสครับยืนหล่ออยู่คนเดียวฮะไม่มีใครกดลงเลยครับแต่กากัสก็ไม่มี damage เช่นกันนะฮะถ้ามีสะท้อนเดฝั่งเราน่าจะแตกกันหมดนะฮะแต่ไม่มีแล้วนะครับชนะไป ตอนแรกผมก็คิดนะว่าไอ้ Dragon Claw เนี่ย มันยิงไฟออกมานะ มันจะทำ damage และสะท้อนได้ดีฮะ ตอนนี้ผมเห็นแล้วครับว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ <laughs> เพราะงั้นฮะทีม tank patch นี้ไม่ได้เลยนะ ปั้นไม่ขึ้นเลย ขนาดกากัสเนี่ยมีไอเทมแบบครบเลยนะครับ มีทั้งกัน cri ฮะ มีทั้งกันเวท อีกอันนึงก็ Gargoyle Stoneplate ครับ ก็ได้ทั้งกายภาพและก็เวทนะฮะ เรียกได้ว่าครบทุกอย่างแล้วฮะ แต่มันก็ไม่ดีเท่าไททันเงา อันนั้นสะท้อนได้เจ็บกว่ามากเลย อันนี้คือสะท้อนมาเหมือนว่าก็ไม่มีใครตายเท่าไหร่นะ หลังๆผมก็เลยไม่ค่อยลงทุนกับพวกลิวาน่าพวกวลาดเท่าไหร่ฮะ เพราะว่าปั้นไม่เกิดจริงๆครับ รอบนี้ฮะเจอกับเกลียดชังครับสามดาวสามตัวฮะ แล้วก็มีเป็นนูนูฮะคอยจับกินครับ แต่เหมือนว่าจะกินไม่ทันมั้ง เพื่อนๆหายไปหมดแล้วฮะ แต่ฝั่งเราครับโดนไซออนบุกเข้ามาฮะเกือบตายแต่ก็ Syndra เนี่ยฮะจับโยนไปครับอย่างแรงอ่ะ สำหรับวลาด patch นี้ฮะเคยปั้นแล้วนะ ใส่ Archangel Staff ใส่ Warmog แล้วก็ไอเทมเป็นอ่าไททันนะฮะ ไม่เกิดครับ มันไม่เก่งเท่า Archangel Staff แบบเงาฮะ ได้เพิ่ม Max เอช พี เรื่อยๆครับ อันนี้คือ Max เอช พี มันตันนะ <laughs> ได้จาก Warmog อย่างเดียวครับ ส่วนไอเทมในรอบนี้ครับ ว่าจะหยิบมาเป็น Hand of Justice อีกอันหนึ่งนะฮะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาคู่กับเวทแล้ว เอาไปให้ทีโม่แทนนะครับ ทีโม่ตอนนี้ก็ค่อยๆโตฮะ เดี๋ยวรอขึ้นสองดาวครับ มีแต้มเยอะ อาจจะพอขึ้นสองดาวได้ครับ ส่วนไอเทมอีกอันหนึ่งฮะเป็นธนู เผื่อว่าตะหลิวจะมานะ ก็ทำเป็นเจ้านรกครับ ให้ทีโม่เดี๋ยวตีได้เร็วขึ้นอีกนิดหนึ่ง รอบนี้ครับเจอกับหวนคืนนะฮะ จับโยนไปก่อนเลย น่าจะแตกไปก่อนเลยฮะ ด้านหลังอย่างรวดเร็วฮะ นี่คือ damage ของ Syndra ที่มีแค่ Jewel Gauntlet อันเดียวนะ <laughs> ที่เหลือนี่เป็นไอเทม support มาเลยนะครับ ยังแรงขนาดนี้เลยนะฮะ ชนะไปครับ มากันต่อครับ ผมรอเลเวลเก้านะฮะ เดี๋ยวสุ่มหาทีโม่ทีเดียวครับ รอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณนะ ทิทาน่าสามดาวทางซ้ายมือฮะ โดดมาแล้วครับ แต่ Syndra เพิ่งจะโยนไป และ Syndra นี่ไปโยนทางซ้ายด้วยครับ ไม่ค่อยโดนใครเท่าไหร่ฮะ ก็ทีโม่มาแทนนะฮะ โยนระเบิดไป ตอนนี้เหลือแค่กากัสตัวสุดท้ายแล้วครับ สะท้อนได้ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ฝั่งเราก็ลุมตีกันแบบว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ ยังกดไม่ค่อยจะลงเลยนะ ถ้าเป็นนูนูเนี่ย แนวหน้าของผมนี่น่าจะโดนกินไปหลายตัวแล้วฮะ นานขนาดนี้ ไอเทมครับเป็น Guardian Angel นะฮะ ก็อาจจะหยิบไปให้เคลฮะ ไม่รู้เคลจะมาเมื่อไหร่ ซึ่งถ้าเคลมาก็ไปแทนกับ เอทร็อกครับ ได้ไอเวิร์นมาเป็นสองดาวฮะ แล้วก็ได้เร็วครับมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวไปเวลนี่ก่อนเลยครับ เวลเก้าแล้วก็ใส่ไอเวิร์นลงไปช่วย stun นะฮะ ที่เหลือก็หาแต่คาม่าฮะ เอามาทำร่างทรงให้ฟูนะครับ และเดี๋ยวถ้าเจอเคลฮะก็อาจจะเปลี่ยนกับเอท็อกนะฮะเอท็อกตอนนี้ไม่มีบทบาทอะไรเลยฮะรอบนี้ครับเจอกับเจ้านรกครับสามดาวห้าตัวที่แม้แต่ลูลูก็ยังสามดาวครับโอ้โห ตอนนี้ฮะเวลคอตยิงไปแล้วครับแต่ไม่เข้าอยู่นะฮะเข้าอยู่เข้าอยู่แต่ก็ลีโอน่าจะตายแล้วคิดดูแล้วกันแนวหน้าของเราเริ่มไม่ไหวฮะมีเอท็อกไปช่วยแทงนิดหน่อยกับเร็วที่ยังไม่ตายฮะแล้วก็เวลคอตครับได้ฉีดอีกครั้งหนึ่งฮะก็ยังไม่เข้าฮะโคตรหนาเลยเซจูนี่ครับหนามากๆฮะแต่ฝั่งเขาก็เหมือนว่าไม่มี damage นะฮะ damage ไม่พอมีแต่ item ป้องกันฮะหนักกว่าผมอีก ตอนนี้ฮะเหลือสามทีมสุดท้ายครับก็เจอเป็นทีโมอีกตัวหนึ่งนะฮะต้องหาคาม่าฮะให้เจอเป็นร่างทรงให้ฟูแต่ไม่เจอฮะเจอไอเวน เหลือสามทีมนะฮะอาจจะไม่จบในรอบนี้ครับก็เลยยังไม่รีบเท่าไหร่ฮะรอบนี้ครับเจอกับเกลียดชังนะ Syndra มาถึงก็จับโยนไปฮะได้ damage มาดีอยู่นะฮะทีโมก็ damage ต่อฮะเวลคอตยิงซ้ำเลยไซออนออกมาแล้วฮะไซออน Infinity Edge ครับแล้วก็มีเป็นไททันฮะทำให้ค่อนข้างหนาพอสมควรฮะตอนนี้เก็บ stack ไปได้ยี่สิบห้าฮะและก็โอ้โหเหมือนว่า Syndra จะยกไม่ขึ้นมั้งเป็นจังหวะพอดีที่ไซออนฮะได้ใช้ skill นะครับก็เลยยกไม่ขึ้นฮะเรียบร้อยครับชนะไป อ้าว จบเลยฮะโอ้โห จบไม่สวยเลยขาดขามาอีกตัวนึงว่าจะเล่นแบบร่างทรงให้ฟูสักหน่อยร่างทรงไม่ฟู <laughs> โอเคฮะวันนี้ก็บรรเทากันอีกแล้วนะครับแต่บรรเทาเนี่ยวันนี้เน้นๆไปทาง Syndra นะไปทางร่างทรงฮะมาเร่ง mana ครับร่างทรงนี่คือมันจะได้ mana เยอะขึ้นฮะเวลาโจมตีปกตินะครับก็ตามขั้นที่เราเปิดนะฮะซึ่งก็มีผลกันทั้งทีมเลยนะครับขอแค่เปิดขึ้นมาฮะซึ่งดูเหมือนว่าผสานจะไม่ค่อยมีผลอะไรนะแต่ตัวของผสานนั้นๆฮะมันมีผลเยอะเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีโม่ไม่ว่าจะเป็นคาม่าฮะแต่ละตัวนี้มี damage ทั้งนั้นเลยแล้วมันก็ยังทำให้ Syndra ฮะได้ mana เร็วขึ้นด้วยนะครับก็วันนี้ฮะเธอแบก <laughs> แต่ถ้าทีโม่สองดาวทีโม่ก็อาจจะโดดเด่นกว่านะฮะขนาดหนึ่งดาวครับบางรอบเนี่ยยังอันดับที่หนึ่งเลยนะฮะสำหรับ damage ครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ